ทุกคน เดินออกบ้านปุ๊บฝนตกปั๊บพี่น้องจ๋า ว่าจะออกมาถ่ายภาพให้ดูนี่เสียงฝนพี่น้อง ออกมาถ่ายภาพอัน ดอกไม้เปลี่ยนสีให้ดูพี่น้อง แต่ฝนตกเนี่ย ตอนหนิงอยู่ในบ้านน่ะแดดมันออกพอหนิงออกมาปุ๊บ ฝนตกดีนะหนิงถือร่มมาด้วยนี่พี่น้อง ฝนกำลังตกเลยจ้ะกางร่มมาด้วย มันสวยมากเลยนะทุกคน เด็กหน่อยก็เลิกโรงเรียนก็ไม่กลับบ้าน แวะมาเล่นก่อนก็ไปหลบฝน พี่น้อง งามงามแต่จะบอกให้ช่วงนี้ หนาว ต้นอันนี้จ้ะทุกคนจ๋า ต้นอันนี้เขาเรียกต้นอะไรกันไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาจะเอาไปประดับต้นต้นคริสต์มาสนะพี่น้อง ไปประดับเป็นช่อดอกไม้ก็ได้ แล้วจ้ะเนาะ อันนี้คือเม็ดของเขาด้วยนี่ใบ ใบเขาก็จะร่วง หล่นนะพี่น้อง เออฝนแรงค่ะ เนาะ เราจะขามไปถ่ายข้างโน้นนะพี่น้อง <laughs> ดูสวยเจน ออกบ้านปุ๊บฝนตกปั๊บพะนะ สวยงามเด้ ดูดิอือ หน้ามันข้างแล้วพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันนะเด้อพี่น้องเด้อทางไทยเป็นไงเนาะหนาวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางนั้นนะ นี่สวยมากเลยนะพี่น้อง ฝนจะตก พี่น้องถังขยะเขา ที่ทิ้งขยะด้วยจ้ะ ปุ๊บเห็นปะ เสียงฝน เสียงฝน น้อง ไอ้ตรงนั้นที่หนิงยืนยืนถ่ายมาเมื่อกี้ ถ่ายจักแป๊บก่อนจ้ะเดี๋ยวก็จะเข้าบ้านแล้วพี่น้องวันหยุดทั้งทีอากาศก็หนาวหนาวนะ อากาศหนาวมาก ช่วงนี้หนาวก็มีแต่ฝนนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันข้างนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไรยังไม่สวยเท่าไรพี่น้องยังเขียวอยู่ <laughs> โอเคทุกคนนี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย